สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสามสาวมิโซมังกรพร้อมกับแขกรับเชิญคุณไมค์ค่ะ มาจากแผนกอะไรคะ
มาจากแผนกบัญชีค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาในหัวข้อสลัดโลโอ้โหฟินเลยนะคะ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ของเราแล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมมากับสลัด ดูจากไซส์แต่ละคนนะ ควรจะลดและลดหุ่นได้แล้วนะคะ แต่ละคน
อวบๆทั้งนั้นเลย
ไม่อวบเลยนะคะ ไซส์นี้
ค่ะสลัดโลก็เป็นผักที่หลายคนทราบนะคะว่าเป็นทั้งอาหารไดเอทลดหุ่นได้นะคะสามเป็นแล้วก็มีสารอาหารเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับคนที่กำลังไดเอทอยู่ก็เลือกสลัดโลเป็นการลดน้ำหนักไดเอทได้เลยนะคะ
ประเด็นก็คือ ผักที่เรามาคือ คนที่นั่งอยู่เนี่ย ไม่ชอบกินผักสักคน
เป็นไง
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา
นี่คือสลัดโลของเรา
นี่คือ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้ซีฟู้ด อันนี้เป็นครีม
ดั้งเดิม
ครีมเฉยๆ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
น่ากินมากเลย
ระวังหล่นระวังหล่น
ความลงหันบ่ได้กินเลย
ลองชิมดูหน่อยสิ
มันมีแบบสองแบบนะคะ มันเป็นแบบอะไรยังยังไงล่ะ เป็นแบบห่อสาหร่ายแล้วก็เป็นแผ่นแป้งธรรมดา
มีปูอัดด้วย
เป็นไส้ปูอัดทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้พวกเราเลือกเป็นไส้ปูอัดชิมกันไหม
เอาลองชิม
แกกินแต่ปูอัดได้ไหมอ่ะ
อุ้ยต้องกินให้หมด ให้แขกรับเชิญชิมก่อนเลย
โยนโยน
แขกรับเชิญกินผักเรากินปูอัด
เลือกเป็นสาหร่ายนะคะเพราะว่าชอบสาหร่าย
สาหร่ายทำมาจากอะไร
ขี้ไข่น้ำ
อย่าอย่าอย่าเล่นอย่าเล่น
เอา
เท่าคือหยังล่ะ
อยู่อยู่น้ำสาน้ำไง
ที่เขาไปเห็ดลาบเขานะ
อ๋อ
เขียวๆอ่ะ
เป็นเขียวๆนั่นนะ
เออ
วาย
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ โอ้ my god
อืมมีแอปเปิลด้วย
ได้กินข้าวมาหรือเปล่าเนี่ย
ยัง นี่คือข้าวเช้า
สลัดโล
เอาชีฟูนะ
ก็ ก็คือว่ากินธรรมดาจะจะแบบมันจะมีแบบเหม็นผักบ้างแต่แบบมันจะมีแอปเปิลมาตัดเลี่ยนนะคะกินง่ายด้วย
เหมาะสำหรับเมนู
ถึงสลัดจะโลแต่ใจเราไม่โลเลยนะวิ
เสียใจมาก
แล้วเหมาะสำหรับแบบพวกกำลังแบบ diet ไม่กินอาหารเย็นแต่ว่ากินอันนี้แทนได้นะคะ
อืม
เต็มปากเต็มค
ไม่มีคำว่าไม่กินอาหารเย็น
เข้ามากินเลย
ำส่วนมากกินกี่กล่อง
เออกล่องเดียว
กินหมดไหม
อาหารเพื่อสุขภาพจริงๆ กินเข้าไปนี่ได้ค่ะกินแรกก็คือผักค่ะ
ชุนชุนผักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบผักก็จะเลือกเป็นแบบ ซื้อมาทำเองไม่เอาผักแต่ว่าเป็นผักที่อย่างอื่นที่ชอบนะคะ
มันจะมีสลัดผลไม้ ที่คนไม่กินผักก็จะกินกัน สลัดข้าวโพด สลัดผลไม้ เดี๋ยวจะเหลือไว้ให้กินเด้อป๊อปปี้
เพิ่งกินคนละอันเลย
ทำไมน่ากินจัง องค์กรเคยไดเอทลดน้ำหนักยังไงอะควบคุมยังไง
เคยซื้อมากิน
ซื้อมากินแต่ไม่กิน แกกินปูอัด
กินอยู่
ผักก็ทิ้ง
ตัวเองใช่ไหมไม่กิน
ใช่
น้ำจิ้มสองรสชาตินี้มันแตกต่างกันยังไงอะ
ไม่รู้สิ ไม่ได้ชิมอันนั้น
ชิมไหมชิมไหม
ไม่ต้องชิมยังไงชิม
อันนี้คือสลัดนะจ๊ะ
เอาแขกรับเชิญชิมแล้วก็บอกคนดู
ซิมบ่
ชิม เป็นหวานหวาน
อันนี้ซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่
หวานเหรอ
อันนี้มันจะออกหวาน
ใช่เห็นไหม
มันเป็นมันเป็นครีมซื่อๆไงก็เลยหวาน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อันนี้ไม่มีสาหร่าย
ถ้าจะกินแบบสาหร่าย มันมีแอปเปิลด้วยโห แต่บางร้านเขาจะใส่เป็นแตงกวาดิ เป็นแตงกวา
อ่ะมันบ่มีบ่
ที่แบบ บอลเป็นแอปเปิลเดียว แอปเปิล
ถึงมันหวานนะ
อืมหวาน
แนะนำให้กินซีฟู้ดนะคะ
กินกับแข็งกัน ด้วย
ถ้าไม่มีแอปเปิลนี่กินไม่ได้เพราะแอปเปิลมันตัดได้ดีมาก
ใช่
แตงกวาก็ตัดได้ดีเหมือนกันเด้
ปังปอนปอนปังปอนแสบบอ จอมถาม
แซ่บอยู่
คือสิแสบกินบ่ปากบ่เว้า
หิวหิว
แต่เราว่าผิด
คิดฮอดหมูปิ้งเนาะ
สาหร่ายเขา แบบซื้อเป็นแบบ
เป็นแผ่นใหญ่ๆ แผ่นสาหร่าย จืดอ่ะ มันก็เลย บ่อันบ่แซ่บ
สรุปแซ่บบ่
อร่อยมากค่ะกล่องละหกสิบบาทสุดยอดมากแปดชิ้น
ครีมสลัดเนี่ยอร่อยค่ะแต่ว่าครีมนี้มันจะออกเลี่ยนๆนิดนึง
สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานแนะนำตัวนี้เลยค่ะสำหรับคนที่ชอบหวานก็ต้องครีมตัวนี้เลย เป็นสลัดผักที่ลดความอ้วนได้อย่างดีเลยนะคะ บอกเลยอิ่มได้ถึงตอนเที่ยงเลยนะเนี่ย
คำใหญ่มาก
เดี๋ยวตอน
คำใหญ่คำใหญ่จริงๆ
บางคนกินกินกับบ่อิ่มเด้กินนี้เราก็ไปกินข้าวต่อ
กินเรียกว่ากินอย่างน้อยนะกินกินก่อนหกโมงเย็น
แล้วก็ไปกินข้าวต่อทุ่มหนึ่งเลย
สลัดส่วนมากเขาไม่นิยมกินตอนเช้า เพราะว่าบ่เคยเห็นเขาบ่เคยเห็นเขาขายยามมื้อเช้า
ส่วนมากเขากินยามแมลงไง
อ๋อแบบกินแทนอาหารแรงไง
อยากกินแทนข้าว
แบบกิน
ตอนเช้าก็จะเป็นพวกสลัดแซนด์วิชอิหยังซี้
กินก่อนหกโมงเย็นอ่ะ
ไข่ดาว
ไข่ต้ม
ไข่ต้มมีประโยชน์กว่า
กินเช้าสองฟองอิ่มได้ถึงเที่ยง
กิน
กินเที่ยงสองฟองอิ่มได้ถึง บ่ายสามสี่โมงเย็นเลย
ลงกิโล
พอ
โหสุดยอด
พอ พอ
ลงกิโล
ต้องลองต้องลองเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลอง
กินกินละลงกินลงเดือนละขีดแล้วนี่ก็ไปกินหมูกระทะต่อขึ้นเป็นหาโล
เจะคล้าของแมนบ่
ไม่อยากจะผ่า ออกกำลังกายคือนะ
แต่ว่า
กินสลัด
แล้วก็กลับไปกินเหมือนเดิม
กลับไปกินคือเก่า ลงวันละขีดขึ้นวันละห้าโล
แต่ว่าแป้ง แต่ว่าแป้งอันนี้มัน เป็นมันกินแล้วบ่อ้วน
อิ่มหนุนอิ่ม
บาง
กินเขา
มันเป็นแป้งแป้งบางๆอะเขาเอิ้นแป้งหยังอะ
กินเขาอยู่นอกกันแต่หิว
เขาเอิ้นแป้งแป้งเห็ด แป้งทำพิซซ่าเวียดนาม เคยซื้อมาเห็ดอยู่ บ่แพงเดียว
ๆอันนี้มันเป็น
แบนเป็นแผ่นแล้วเราเอาไปแช่น้ำแช่น้ำแล้วก็มา
เอามามักหนา
มามาว่าง โอ้ย
ฮะมักนา
เอามาว่างแล้วก็เอาผักเอาผักมาใส่
เคยเห็ด
เอาแครอทมาใส่ผักที่เราต้องการอะแล้วก็แบบมีแตงกวาถ้าเกิดว่าบ่ใส่แอปเปิลเด้เราก็ใส่แตงกวาแล้วก็พัน
ก็เอาใส่เอาใส่แตงกวาแล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็มาโปะลงหนา
เคยเห็ดแมนบ่
บ่เคย
เอา
แล้วถ้าเกิดมันเก็บยากอะถ้าเกิดว่าเราจะเก็บในตู้เย็นเราต้องเอาใส่กล่องที่บ่มีอากาศเข้า เพราะอากาศเข้าแป้งมันจะแข็ง
ผักก็สดบ่
แม่น
เอาผักสดแบบไปซื้ออยู่ตลาดบ่แม่น
เอาให้แขกรับเชิญเขาบอกในอยไหมสู
<laughs>
แขกรับเชิญเขาคือนางอยู่ซื่อๆอยู่
ก็คือแนะนำซื้อมาทานนะคะ
แขกรับเชิญพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ
ช่วงนี้กำลังแบบไดเอทก็แบบคิดว่าจะซื้อมาทานเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ ต้องต้องได้ซื้อแล้วค่ะเพราะว่าซื้อง่ายมาก
ต้องลอง
แนะนำเลยวันนี้นี่
ใช่ค่ะ ถึงราคามันออกจะแบบราคาออกจะแบบสูงหน่อยแต่ว่าก็ก็อร่อยนะคะ
ครับข้าวขาหมูไม่แพงนะ อันนี้แพงกว่า
ข้าวข้าวขาหมูไม่แพงเท่าสลัดโรลนะเนี่ย
อ้าว
แต่ว่าอันนี้ก็คือมีประโยชน์ใหญ่ก็แบบ
เออ
ลดได้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดปักกิ่งก็ไม่แพงนะอันเนี้ยแพงกว่า
<laughs> เป็นว่ากิ่ง
ต่างกันไม่กี่บาท
แต่ว่าตัวนี้มันสารอาหารเยอะไงมันแบบ
มีประโยชน์
มีประโยชน์เยอะกว่า
นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มีผักนะ
ไม่อันนี้ผักมันมีประโยชน์กว่า
อันนี้ก็คือลดหุ่นด้วยไงแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ไดเอท ไดเอทด้วย
หมูกระทะก็มีผักนะผักเยอะด้วย
ไม่เอา
บุฟเฟ่ผักด้วย
นั่นแหละสาวๆคนไหนอยากลดหุ่นอยากไดเอทนะคะ ต้องตัวนี้เลยสุดยอดมาก มันทำให้กระเพาะเราอิ่มนาน
ไม่นาน
แต่ว่ามันย่อยเร็วไหม
ไม่มันมันทำให้อิ่มนานขึ้นอยู่
ผักมันย่อยเร็ว
แต่ว่ามันมีปูอัดไง
กินหลายๆกล่องสิ
มันมีปูอัดมันมีผักอะไรมันเยอะไงมันก็เลยแบบอิ่มเร็ว
คือปูอัดมันไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่
ไม่ไม่
ไม่อะไรปูอัดก็กินแต่ปูอัดมันก็อ้วนอยู่ดีบ้าหรือเปล่า
ก็กินรวมกันสิ
ค่ะวันนี้นะคะก็ มีเมนูมาแนะนำเป็นสลัดโรลนะคะเป็นสำหรับสาวๆไดเอทลดหุ่นนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกับ อี พี ห้าในเร็วๆนี้นะคะสวัสดีค่ะ
บาย